มากราบสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับ ทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ นะฮะวันนี้มาอยู่ที่จังหวัดหนองคาย ไม่ไม่แต่รถบัสตัวนี้ แม่ทาวันแม่ทาวัน เดี๋ยวเอาจอดใช่ปะจอดนี่มีรถแล่นผ่านปะ ฮะ
มีอยู่ละ
เอาไปจอดข้างในเนาะ จอดข้างในปุ่นละ แสดงว่าเพิ่นออกมาอยู่ให้อยู่หน้าได้นี่ แปดล้อ มา มาดูรถบัสครับไม่ใช่รถแบบนี้หรอกนะฮะเป็นรถนี่ รถคันนี้ นะฮะหนองคาย บึงโขงหลงบ้านแพง ซื้อมาโดนแล้วมั้งเนี่ย มาอยู่หนองคาย รถนครพนม รถนครพนมหนองคาย ไปเดี๋ยวไปดูกันครับคันนี้ นะคุยราคากันกับป๋าแกแล้วล่ะนะฮะ เฮ้ยก็ยิงแค่มาสิ อืม เดี๋ยว โอ้รถ ยาวประมาณ เจ็ดเมตรนะครับเจ็ดแปดเมตรประมาณนี้ครับเป็นทรงสเตนเลส นะ บึงโขงหลง บ้านแพงครับเป็นรถสายสิบสอง เอ้ยเป็นสายสองสองแปดเบอร์สิบสอง คันนี้นะโอ้โหดูดูดูเอนี่ครับ มาดูลายตรงนี้ครับ นี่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  นะฮะเห็นไหม เป็นลายนะเนี่ย เอาสติกเกอร์มาทำเป็น เหมือน ยุคเก่าๆเลย เป็นช่วงล่าง เค เอ็ม เครื่อง เค เอ็ม เดิมๆทั้งคัน นะฮะทรงสเตนเลส นี่ โอ้ขับได้ไหมเนาะ รถ เดี๋ยวถามเจ้าของเขาครับ โอ้ยาวอยู่ครับ เครื่อง หกสูบ โอ้เอารถมาผิดแล้วมั้งหรือว่าจะมาขับกลับเลยนะเนี่ย มันจะขับกลับได้ไหมเนี่ย มันมีน้ำมันบุ่งน้ำมันเบรกมั้ยเนี่ย รถไม่มีเล่มนะคันนี้ มันมีเบรกมีอย่างบ่ล่ะพี่ ฮะ สวัสดีครับผม มันมีเบรกมีอย่างบ่ครับนี่
นี่เนี่ยผมขับเล่นอยู่
บ่
ครับ
มีน้ำมันเครื่องมีน้ำบ่ เอามาเฮ็ดรถนอนบ่
นอนครับเพราะแต่ง่ายที่นอนออก
บ่
ไอ้ให้เขานอน ให้คนขับนอน
โอ้ โอ้ให้คนขับมาขับมานอนนี่
แม่นครับ
บ่ก็เลยบ่มี
เขาจะเอามุ้งเอาหยังออก
เป็นไรพี่
น้ำบ่
น้ำบ่มีเลยบ่
มีบอกพอมัน ก่อนก่อน ปีใหม่นี่แหละเคลียร์พื้นที่กลางไอ้เฮ็ดลานกลางเต็นท์อยู่นี่ขยับปรับ
อ๋อ เอ๊ะ นี่ฮะเครื่อง เค เอ็ม จะปลุกได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ก็แตกแล้ว ไม่ได้เอารถมาลากเอาครับ แกบอกว่าขับได้อยู่เดี๋ยวมาปลุกกันว่าจะขับได้ไหม นะฮะถ้ารถจอดลักษณะนี้รถเก่าๆอย่างนี้มันส่วนมากมันจะเป็นพวกระบบเบรกระบบคลัตช์นะครับ มันจะชอบมีปัญหา นะฮะเดี๋ยวลองเอาเราเอาแบตมาด้วยนะ ไม่มีเบาะนะครับ เบาะแกเขาออกไปแล้ว เดี๋ยวมาปลุกกันครับไม่รู้ว่าจะปลุกติดไหม ขึ้นมา บันท้าย โอ้ยตกใจ ใด ซื้อมาโดนแล้วบ่ เอา ซื้อมาหลายปีแล้วบ่ อ๋อมันมีเบรกมีคลัตช์นะครับไฟไม่เท่าไหร่หรอก เพราะว่ากลางวัน โอ้เอารูปนี้มาติดก็โอเคครับเนี่ย สมัยก่อนเลย เป็นสเตนเลส นี่น่าจะเป็นโลตัวนี้เป็นสเตนเลสสเตนเลสซิ่ง ขับกลับแล้วโอ้โหได้มาแล้ว ต้องเอากลับไม่ได้แล้วนะฮะต้องเช็คก่อน เพราะว่ามัน ได้มาแล้วถ้าได้ ไปสองเที่ยวเนี่ย มันจะเสียค่าน้ำมัน ค่าใช้จ่าย ตาครอบ โอ้สติกเกอร์อยู่พญานาค เต็มแล้ววะเฮ้ย หัวปะวะ โจกโจก ระบบเผาหัว
เครื่องมันอยู่
ฮะ น้ำมันเครื่อง
เก๋วะ
บ่
เก๋
เกียร์น้ำมันเครื่องบ่ อืมรุ่นเก่าเกือกแล้วมันอยู่พีมั้งไหม โมแมนนั่นนั่นโอ้ยโมแมนวะ อยู่ฝั่งพี่แล้วพี่ ที่ค้ำไม่มี รุ่นนี้มันจะค้ำแบบนี้นะ มันจะเอาเกียร์มาค้ำรุ่นนี้ เนี่ย เนี่ยมันจะค้ำเอาเกียร์มาค้ำอย่างนี้ นี่มา มาปลุกครับจะขึ้นไหม ใครเราคนมีรถลายอยู่
น้ำมัน
ฮะ
น้ำมันเบรกก็เก็บไหม
มีบออยู่นี่
นั่นนั่น
โอ้มีแต่กระป๋อง เดี๋ยวไปขอน้ำเพื่อนกัน เอาเดี๋ยวมารอชมคลิปหน้าครับอันนี้ เดี๋ยวมาปลุกกันว่าจะขึ้นไหม ฮะ สำหรับ รถหนองคายบึงโขงหลงบ้านแพง นะฮะ ถ้าบ้านแพงแล้วไม่รู้จะซื้อไปทำไม นะไปหาซื้อบ้านถูกๆดีกว่า